ชาดาเย้ยอมรรัตน์ท้าตรวจฉี่ ลั่นตรวจเลือดยังได้ ขอเมินพวกชกใต้เข็มขัด นายชาดา ไทยเศรษฐ์ สสอุทัยธานีพรรคภูมิใจไทย และแคนดิเดตรัฐมนตรีมหาดไทย ตามโผครม.เศรษฐาหนึ่ง กล่าวถึงกรณีที่นางอมรรัตน์ โชคปมิตต์กุล กรรมการบริหารพรรคก้าวไกลโพสต์ว่า ใครเห็นสมควรให้มีการตรวจฉี่ว่าที่รัฐมนตรีบางคนก่อนรับตำแหน่งบ้างโดยนายชาดาระบุเป็นเรื่องที่ไร้สาระ แต่ตนเองพร้อมตรวจไม่ต้องตรวจแต่ปัสสาวะ ตรวจเลือดด้วยก็ยังได้เลย แต่ตนเองไม่สนใจเรื่องพวกนี้ และไม่อยากโต้ตอบ เพราะไม่ชอบคนชกใต้เข็มขัด ในขณะที่รายชื่อของคณะรัฐมนตรี ภายใต้การนำของนายเศรษฐาทวีสินนายก ยังคงออกมาเรื่อยๆ ท่ามกลางการพลิกโผไปมาล่าสุด นางอมรรัตน์ แกนนำพรรคก้าวไกล อดีตสสก้าวไกล ได้โพสต์ข้อความทั้งบน เฟซบุ๊ก และบน X ข้อความว่า ใครเห็นสมควรให้มีการตรวจฉี่ว่าที่รัฐมนตรีบางคนก่อนรับตำแหน่งบ้าง ปรากฏว่ามีคนเข้าไปร่วมแสดงความคิดเห็นว่าเห็นด้วยกันเป็นจำนวนมากและก่อนหน้านี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว สำหรับโผครม.เศรษฐาทวีสินหนึ่ง ซึ่งพรรคร่วมรัฐบาลแต่ละพรรคจะได้รับโควต้าดูแลกระทรวงต่างๆ ไปตามสัดส่วนของจำนวนสสที่มี เช่นพรรคภูมิใจไทยได้โควต้าสี่ว่าการ สี่ช่วยว่าการ รวมไทยสร้างชาติได้สี่เก้าอี้ พลังประชารัฐได้สองเก้าอี้ โดยโผที่หลายคนให้ความสนใจนั่นก็คือ นายชาดา ไทยเศรษฐ์ สสอุทัยธานี ซึ่งมีชื่อติดโผเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย ซึ่งจะมีนายอนุทินชาญวีรกูล มานั่งเป็นตำแหน่งมทหนึ่งนั่นเอง